วันนี้นะคะก็จะมาตัดผักนะคะ ในสวนเนี่ยค่ะ ก็ส่งไปให้น้องคนท้องนะคะ ก็เป็นน้องคนท้องที่อาศัยอยู่ทางใต้ของประเทศญี่ปุ่นนะคะ ตอนนี้น้องก็กำลังมีน้องนะ ก็เลยอยากให้กินผักไทยแซ่บๆนะคะ นี่ค่ะก็เข้าสวนมาตัดกะเพราแมงลักนะคะ แต่ด้วยความที่ว่าอยู่จังหวัดอยู่ไกลกันมากเลยนะคะ ก็กลัวว่าผักเนี่ยจะเหี่ยวหรือเปล่านะคะ หรือเน่าอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวลองรอดูสภาพอีกทีนะคะ ก็นี่บวบก็ออกลูกแล้วค่ะ ตอนนี้การก็เก็บบวบขายด้วยนะคะ ก็ขายได้ประมาณ3ออเดอร์แล้วล่ะค่ะ ขายทางออนไลน์นะคะ เป็นแอปพลิเคชันออนไลน์ของญี่ปุ่นนะคะ นี่ผักบุ้งก็ตัดไปหลายรอบแล้วค่ะ ผักบุ้งก็งามดีนะคะ งามแบบบ้านๆนะคะ ก็ปีนี้การปลูกเยอะเลยค่ะ ผักบุ้ง แล้วแม่สามีก็ปลูกด้วยนะคะ ก็เลย <laughs> มีเยอะนะคะ การก็ใส่เพลงไปแล้วรอบนึงนะคะ แต่ว่าเพลงมันติดลิขสิทธิ์ รู้สึกว่าแอปตัดต่อนี้จะมีเพลงติดลิขสิทธิ์บ่อย ก็เลยไม่ใส่ดีกว่านะคะ เนาะ ไม่ต้องใส่หรอก ก็นี่ผักบุ้งนะคะ ก็จะมีอันนี้จะเป็นผักอะไรนะ ผักปังนะคะ ผักปังแดงกับผักปังขาว อันนี้การก็ยังไม่เคยกินนะคะ นี่ก็เป็นตำลึงนะคะ แต่ว่าการว่าน่าจะเป็นตำลึงพันธุ์ที่มันแบบ มันจะตอนที่อยู่บ้านนอกเนี่ยเคยเห็นสองพันธุ์ใช่ไหม พันธุ์ที่มัน อันนี้น่าจะเป็นพันธุ์ที่คล้ายว่า มันไม่ได้ปีนขึ้นสูงเท่าไหร่นะ ก็ขึ้นไปอยู่นะนั่นน่ะ แต่ว่าการว่าเหมือนมันเป็นอีกพันธุ์หนึ่งน่ะ ที่เคยเห็นที่บ้านนอกอะนะ เพื่อนๆดูดีๆนะ ถ้าใครอยู่บ้านนอกอะมัน อันนี้มันเป็นอีกพันธุ์หนึ่งอะ เนี่ยค่ะ มันใบคนละอย่างเห็นไหม จะเลื้อยแบบนี้นะ ออกแล้วด้วย มันเป็นสายพันธุ์ที่มันสายพันธุ์เนี้ย นี่ค่ะเพื่อนๆ โอเค เก็บบัวบกสักนิดนึงนะ นิดหน่อย โอ้อันนี้ไม่ใช่ พอกรุบกริบนะคะ พอกรุบกริบใบใหญ่สวยงามมากเลยอะ บ้านเรานี่ฟรีๆเลยนะ ข้างคูสระ เดี๋ยวจะไปปลูกขายที่ไทย <laughs> มีใครซื้อไหม ขายผักออนไลน์นะจ๊ะ โอ้โหวันนี้รื้อมาทั้งต้นเลยเสียดาย โอเค หอมเปรย์นี่เริ่มไปละ เริ่มเสื่อมละ ไม่ได้มาบำรุงใหม่ เดี๋ยวมาบำรุงใหม่ อันนี้ก็ไม่ได้ตัดออกดอกออกเร็วมาก ต้องเด็ดออกเรื่อยๆเนาะนี่ ดอกนะคะ เดี๋ยวลองเอาปุ๋ยมาบำรุงฟื้นฟูใหม่นี่ เนี่ยตัดไปก่อน อันนี้เอาดอก เนาะเพราะว่าใกล้จะหมดฤดูแล้ว เราก็กินแล้ว โอเค นี่ พอได้นะคะ แมงลักนะคะ แมงลักก็ ใส่ไปเลย บวบ บวบ มะระขาว มะระขาวนะ นี่เป็นถั่วฝักยาวแบบ ฝักยาวนะ80 เซนนะ มีสองแบบเนาะ อาจจะเหี่ยวหน่อยเพราะว่าเก็บเมื่อวานนะ ตอนเย็น อันนี้เป็นแบบพันสั้นนะพันสั้น สั้นกว่าครึ่งประมาณ40 เซนอย่างนี้เนาะ ผักบุ้งจะใส่ได้ ผักบุ้งเดี๋ยวนี้ออกก่อน บุ้งมาตรงนี้ ได้อยู่ได้อยู่ ผักปัง ผักปังก็ยังไม่เคยกินนะ แต่ตัด ไปให้น้องกินก่อน ผักปัง ผักตำลึงเนาะ เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวปลูกทีหลังได้นะ ก็ลองกิน เผื่อมีประโยชน์นะคะ น่าจะมีประโยชน์อยู่แล้วล่ะผักเนาะก็ ผักปัง ผักบุ้ง แล้วก็ตำลึง อันนี้เป็น บัวบกกับ ผักหอมเปรย์นะคะ โอเค อันนี้ก็จะใส่ห่อทิชชู่ในกรวยแบบนี้แหละ อันนี้คือพริกแห้งนะ ไปตำถั่วกินนะคะโอเคเราปิดผนึกได้ละ โอ้ ไปรษณีย์แล้วนะคะ